หัวหน้าพรรคประชาชน บอกว่าไม่รีบเท่าไหร่เท้งประกาศเลือกตั้งครั้งหน้าจะตั้งรัฐบาลที่ดีที่สุดให้กับประชาชนแย้มคุณสมบัติ3ไม่ 1ไม่รับเงินทอน2ไม่สืบสายเลือด3ไม่ยอมจำนน นะครับนโยบายของพรรคประชาชน ประธานสภาไฟเขียวให้ฝ่ายค้านใช้คำว่าสทรเสือกทุกเรื่องแทนชื่อทักษิณในยติ อภิปรายซักฟอกนายกได้ ให้คนฟังตีความเองขอเพียงไม่เอ่ยชื่อนะครับนะฮะก็หมายความว่า ในวันที่24มีนาเนี่ยเขาจะเรียกทักษิณว่าสทร แปลว่าเสือกทุกเรื่อง เสือกไปหมดทักษิณเสือกไปหมดทุกเรื่อง นะครับแต่พอเวลาจะ คนอื่นจะเอ่ยชื่อบอกอะไรโอ้หลิวล้อบอกอย่าไปเอ่ยชื่อนายใหญ่เลยเขาเป็นเจ้าของพรรค นะครับนะเสือกทุกเรื่องแต่กลับกลัว นะ ประธานสภาไฟเขียวและให้ใช้คำว่าเสือกทุกเรื่อง แทนชื่อทักษิณ นะครับนะครับ วิพากษ์วิจารณ์เสือกไปหมดนโยบายนี้นะพอถึงเวลาจะโดนเอ่ยชื่อในสภาโอ้รับไม่ได้ไม่ได้เป็นสสไม่ได้เป็นนายกแต่กลับเสือกทุกเรื่อง นะ ยิ่งเสือกมากพูดมากลูกตัวเองก็ยิ่งดูแย่ นายกอิงก็ยิ่งดูกระจอกงอกง่อยเป็นร่างทรงเป็นหุ่นเชิดไปเพราะอะไรเพราะวันๆตัวเองมาพูดมาก พูดมากจนลูกตัวเองเนี่ย ดูแย่ไปเลย นะยิ่งพูดมากเท่าไหร่ลูกสาวตัวเองก็ดูแย่ทุกวันนี้คนก็ดูถูกเหยียดหยามกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ นะสงบปากสงบคำกันบ้าง นะครับปล่อยให้ลูกบริหารเมื่อลูกเองถ้าลูกตัวเองเป็นคนเก่งคนอะไรต่างๆนายกก็ให้เขาพูดบ้างแสดงวิสัยทัศน์บ้าง คนยังไม่เคยเห็นเลยว่านายกอิงเนี่ยแสดงวิสัยทัศน์อะไรบ้าง นอกจากเรื่องของการแต่งตัว แต่งชุดนั้นแต่งชุดนี้ชุดนั้นชุดนี้อะไรต่างๆนะมีแต่เรื่องแต่งตัวรองเท้าไข่มุกตุ้มหูนาฬิกา คือทุกวันเนี่ยพี่น้องประชาชนก็อยากจะดูว่าท่านนายกเนี่ยมีความรู้ความสามารถอะไรบ้างเพราะทุกวันเนี่ยเราเปิดทีวีช่องไหนก็เจอแต่สทรเสือกทุกเรื่อง เจอแต่นายสทรเสือกทุกเรื่องรู้ไปหมดค่าน้ำค่าไฟมิจฉาชีพตลาดหุ้นการค้าระหว่างประเทศอะไร นะเสือกทุกเรื่อง นะครับที่ผมเรียกว่าเสือกทุกเรื่องเพราะอะไรเพราะเขาเรียกตัวเขาเองว่าเขาเสือก นะครับเขาทำตัวเหมือนว่าเขาเป็นนายกนะครับนะ ฮะส่วนลูกสาวตัวเองก็วันๆจะใส่ชุดอะไรกระโปรงอะไรกางเกงอะไรนะวันนี้จะแต่งชุดประเทศไหนชุดละกี่แสนกี่ล้าน ชุดไทยใส่บ้างสินะ ท่านนายกเนี่ยใส่ชุดไทยบ้างเพราะท่านบอกท่านอยากจะให้มันมีซอฟต์พาวเวอร์นะครับ แต่ไม่เห็นใส่ชุดไทยใส่ชุดอะไร นะราคาแพงๆ เสื้อผ้าราคาแพงๆเป็นแสนเป็นล้าน นะครับต้องหุมต้มหูอะไรต่างนะครับ นะครับ มีอะไรครับ ถ้ากรีดหัวใจตำรวจทางหลวงออกมาก็จะมีแต่ประชาชน หัวใจของพวกเรามอบให้ทุกคนหมดแล้วอ๋อนี่ตำรวจทางหลวงเขาโพสต์นะ กรีดหัวใจตำรวจทางหลวงออกมาก็มีแต่ประชาชน <laughs> ก็ตำรวจทางหลวงก็ตั้งด่านก็ไม่เป็นไรอย่ารีดไถประชาชนนะ ถ้ารีดไถประชาชนก็กรีดหัวใจมาแต่มีแต่เงินของประชาชน ก็นะครับอันนี้ก็เห็น ตำรวจทางหลวงเขาโพสต์เมื่อ13 นาทีนะครับ นะครับถ้ากรีดกระเป๋าของตำรวจทางหลวงก็มีเงินของประชาชนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแซวเล่นแซวอะไรกันนะ ก็ตำรวจทางหลวงช่วงหลังนี่ก็ดีขึ้นนะสมัยก่อนก็โดนกล่าวหาว่ามีเก็บสวยทางหลวงน้ำหนักเกินถนนพังเดี๋ยวนี้คงไม่มีแล้วมั้ง ตั้งแต่สมัยนั้นมีการ ยุคสารวัตรสิวมีแล้วก็โดนยิงแล้วก็ผู้กำกับเบิ้ม ยิงตัวเองจบชีวิตอะไรต่างจำได้ไหม สมัยนั้นก็ตำรวจทางหลวงต้องไปนั่งกินบ้านกำนันนก นะคนก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องสวยเรื่องอะไรหรือเปล่าทำไมตำรวจตั้งเยอะตั้งแยะทางหลวงต้องไปนั่งกินข้าวกินเหล้าบ้านกำนันนกแล้วสุดท้าย ก็ถูกกำนันนกกับพวกยิงจนเสียชีวิต อับอายขายขี้หน้าสมัยนั้นรองโจ๊กหรือว่าบิ๊กโจ๊กอยู่อำนาจยังมีอำนาจ จุกรู นะครับเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ มีอะไรบ้างครับ นะครับ นะครับมีอะไรบ้างครับ อ่ะดูนี่มีอะไรบ้างน่าสนใจบ้าง นะ จับนายหน้าส่งเด็ก นะครับจับนายหน้าส่งเด็กอายุ17ปีให้ประพฤติตนไม่เหมาะสม ตำรวจปคม.นะครับ คดีค้ามนุษย์นะ โดนข้อหาค้ามนุษย์เนี่ย แสวงหาโดยมิชอบจากการค้าประเวณีซื้อขายอะไรปุ๊บปุ๊บปุ๊บเด็กอายุเกิน15แต่ไม่เกิน18โดนหนักในพวกนี้นะจับได้แถวถนนพระราม2เยอะนะครับ นะครับ นะครับว่าอะไรครับ เดินหน้าลุยปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์คนไทยในปอยเป็ดนะครับนี่ครับผู้แทนจเรตำรวจ นะครับ เดินทางไปกัมพูชาไปคุยซิว่าทำยังไงจะปราบปรามได้ เพราะทุกวันนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรต่างๆจากพม่าแม่งก็ไปอยู่เขมร ต้องไปคุยกับเขมรว่าจะเอายังไงจะจับยังไงเพราะอะไร มันไม่ได้อยู่ในเมืองไทย นะครับไอ้พวกคนไทยเทาทั้งหลายเนี่ย นะก็ไปอยู่ในเขมรแล้วก็หลอกลวงคนไทยพวกนี้น่าจะเอามายิงเป้านะ ครับเอามายิงเป้านะฮะ อากาศร้อนทำยังไงก็ต้องใจเย็นๆนะครับ อากาศร้อนก็ต้องใจเย็นๆจ้า ใจเย็นๆนะจ๊ะอย่าใจร้อน นะครับ นะครับอากาศร้อนใจเย็นนะ รัฐมนตรีคมนาคมลั่นก่อนเมษายนนี้มาตรการสมุดพกผู้รับเหมาเริ่มใช้ ด้านลักชนก นะครับสสเขตบางบอนลั่นเมื่อ3 เดือนก่อนยังถอดบทเรียนไม่เสร็จ ชี้มาตรการสมุดพกแค่แก้ปลายเหตุขณะที่ชัชชาติไม่เชื่อ ปมเทปูนมากเกินไปจะเป็นสาเหตุ ชี้วิศวกรต้องทำตามแบบ นะครับนะครับผมเชื่อนะครับว่าเกิดจากการประมาทไม่ใช่เหตุสุดวิสัยแล้ว ตรวจสอบทีไรก็เหตุสุดวิสัยเหตุสุดวิสัยตลอด นะครับนะจะมีสมุดพกอะไรก็เท่านั้นนะไม่เกิดประโยชน์ นะครับ หัวหน้าพรรคประชาชน บอกว่าไม่รีบเท่าไหร่เท้งประกาศเลือกตั้งครั้งหน้าจะตั้งรัฐบาลที่ดีที่สุดให้กับประชาชนแย้มคุณสมบัติ3ไม่ 1ไม่รับเงินทอน2ไม่สืบสายเลือด3ไม่ยอมจำนน นะครับนโยบายของพรรคประชาชนคือ1ไม่รับเงินทอนก็คือไม่รับเงินใต้โต๊ะ2ไม่สืบสายเลือด3ไม่ยอมจำนน นะครับไม่ว่าจะแพ้เลือกตั้งหรืออะไรต่างก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับและก็ไม่สืบสายเลือดก็ไม่ใช่ว่านะ ปู่เป็นมาเป็นพ่อพ่อมาเป็นลูกลูกมาเป็นหลาน นะลูกสะใภ้ลูกเขยเนี่ยไม่เอา ไม่รับเงินทอนนะครับนี่นโยบายเขานะครับ นะครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ ฤดูร้อนลูกเห็บก็มานะครับ ตอนนี้ก็ ห้วยลาดบุรีรัมย์บ้านเรือนเสียหายนะครับยังไงไปดูนะครับพายุมาลูกหงลูกเห็บชาวบ้านเดือดร้อนนะครับ เด็กหญิงปอดพังสูบบุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่ป.4 ถึงม.2 นะครับ พบเด็กหญิงป่วยอีวาลี่ ปอดพังปอดอักเสบรุนแรงซักประวัติสูบบุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่ป.4 ถึงม.2 นายแพทย์สาธารณสุขเชียงใหม่เผยตัวเลขเด็กสูบบุหรี่ไฟฟ้าพุ่ง 1,884 คนโอ้โหน่ากลัวนะ ใครเป็นพ่อแม่นะไปดูลูกหลานเราเนี่ยสูบบุหรี่ไฟฟ้าหรือเปล่า นะครับนะไปดูนะครับ นะไปดูได้ว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าหรือเปล่าไปดูนะครับน่ากลัวนะ ฝ่ายค้านใช้คำว่าเสือกทุกเรื่อง ในยติได้สทรนะฮะ วันนอไฟเขียวฝ่ายค้านใช้สทรในยติได้ ให้คนฟังตีความเองขอเพียงไม่เอ่ยชื่ออภิปรายได้หมด ชี้หากแก้มายังขัดข้อบังคับก็ต้องแก้อีกขยับอภิปรายได้10 เมษายน นะครับนะ มีอะไรบ้างครับ รถกระบะพุ่งขึ้นทางเท้าก่อนตรงเข้าไปชนร้านขายเสื้อผ้าชาวบ้านวิ่งหนีกระเจิงร้านค้าพัง ขณะที่คนขับบาดเจ็บเล็กน้อย มันบ้าหรือเปล่าว่าคนสมัยนี้ นะครับมีทั้งพวกคุ้มข้างบ้างอะไรบ้างเยอะแยะนะ น่ากลัว นะครับ ทั้งหลอนบ้างอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดพี่น้องไปไหนมาไหนก็ต้องระวังนะ บนท้องถนนเนี่ยมีทั้งคนบ้าคนดี คนใจร้อนคนอะไรต่างพี่น้องประชาชนต้องระวังผมเองเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนนี่ต้องระวังหวาดเสียวกันนะ นะมันน่ากลัว มันน่ากลัว นะครับก็ไม่รู้จะพูดยังไงมันเดี๋ยวนี้สังคมไทยมัน ไม่รู้จะว่ายังไงนะ นะคนมันใจร้อนคนบ้าคนหลวนอ่ะ มันคนบ้าคนอะไรเยอะนะ นะครับเนี่ยสะพานพระราม2รถกระบะคว่ำบนมอเตอร์เวย์ M6 นะครับ รถพังยับดับ1เจ็บ3มีเด็กด้วยเนี่ยขับกันช้าๆหน่อยโว้ย พลิกคว่ำ หนุ่ม17เสียชีวิตส่วนคนขับผู้โดยสารสาหัส นะครับขับกันช้าก็ไม่รู้จะไปหาใครเนี่ยนะ ไม่รู้จะรีบไปหาบิดามารดาอะไรยังไง อาจารย์ไม่ช่วยเคสเจ้าบ่าวเทงานแต่งเหรอครับไม่เห็นมีใครเขามาให้ช่วย ใครอยากให้ช่วยอะไรก็บอกมานะผมก็ไปเสนอตัวไม่ได้หรอก นะครับนะก็ใครอยากจะให้ช่วยอะไรก็บอกมาได้คนบ้าเยอะคนไม่บ้าก็แกล้งบ้าอ้าวนะครับ ส่งข่าวครับประมาณ20นี้ อะไรอะ นะครับมีอะไรบ้างครับ จุกรูครับก็สวัสดีกันทุกท่านนะ นะใครมีคำถามอะไรก็ถามกันมานะ ค่ำคืนนี้ก็สบายๆอ่ะ ไม่มีอะไร นะครับก็สบายๆกันนะครับ จุกรูกันนะครับ
นะครับก็สบายๆกันนะครับ
นะครับนะอยากรู้อยากอะไรต่างๆก็ถามกันมา สะพานพระราม2นะครับเนี่ยอะไรใส่แว่นเถอะทนาย นะครับนะถ้าใส่แว่นมันก็ยิ่งมองไม่ค่อยเห็นน้ำแปลกนะ นะครับ หนุ่มกะลาก็ไม่เห็นมีอะไรนะครับ นะเขาก็สบายดีนะครับเมื่อวานก็คุยกันหนุ่มกะลาก็ไม่มีอะไรสบายๆเขาก็เป็นนักร้อง นะครับอย่าไปผูกไปโยงอะไรเขาเยอะแยะเลย นะครับไม่มีอะไรเราก็ดูผลงานเข้าไปฟังเพลงเข้าไป นะครับนะฮะเข้าใจนะหนุ่มกะลาไม่มีอะไรน่ารัก ลูกความผมเหมือนกันครับ แล้วก็เมียของเสกโลโซคุณการก็ลูกความผมน้องการเมียเสกโลโซ ก็ลูกความที่นี่นะ ลูกหมีก็มีลิลลี่เหงียนก็มี นางแบบนายแบบหลายคนนะครับพจน์อานนท์อะไรหลายคนนะครับ ศิลปินที่นี่เยอะหลายหลายคนที่เป็นลูกความนะครับ เรื่องที่เจ้าอาจารย์เบียร์จะโดนฟ้องจริงไหมครับไม่รู้เรื่องเลย ใครจะไปฟ้องอาจารย์เบียร์ล่ะครับผมไม่รู้นะ อาจารย์เบียร์เขาก็เป็นอะไรคนสอนธรรมเนี่ย เขาก็มีลีลาของเขา นะครับกูกูมึงมึงอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่ละคนไม่เหมือนกันครับ คุณซินดี้กับหมอดูฮวงจุ้ยไปถึงไหนแล้วครับจบแล้วครับ นะครับคุณซินดี้ก็และทนายเดชาก็โดนฟ้องหมิ่นประมาท คุณซินดี้ก็ฟ้องหมอดูฮวงจุ้ยทำยอมตกลงขอโทษขอโพยหมดแล้วเขาถอนคดีผมหมดแล้วผมไม่มีคดีเหลืออยู่ จบกันเรียบร้อยไม่มีอะไรผมกับหมอดูฮวงจุ้ยไม่มีอะไรจบเรียบร้อยครับคุณซินดี้ก็เรียบร้อยครับ นะครับ ทนายไปเยี่ยมทนายตั้มบ้างไหมไม่ได้ไปครับ ไม่ว่างงานเยอะ วันๆงานผมเยอะนะ หลายๆคนมองคิดว่าเอ้ยผมมานั่งไลฟ์สดไม่มีอะไรทำนะ งานผมโคตรเยอะเลยนะวันๆนะ สารพัดเรื่องผมไม่ได้เป็นทนายอย่างเดียวเป็นเจ้าของกิจการเป็นนักธุรกิจเป็นที่ปรึกษากฎหมายเป็น อาจารย์สอนกฎหมาย นะครับเยอะแยะ รับจ้างเขียนพินัยกรรมรับจ้างทำสัญญา งานมันเยอะแยะ นะหลายๆคนบอกเอ้พี่เดย์เขามานั่งไลฟ์สดเช้ากลางวันเย็นเขาไม่มีงานอะไรทำมีครับ งานทำเยอะแยะไปนะครับและที่มานั่งไลฟ์สดนี่คือการทำงานนะครับการให้ความรู้กับประชาชน ใครจะเชิญไปสอนหนังสืออะไรต่างๆก็ได้นะครับก็มีคนมาเชิญผมไปอบรมสัมมนานะครับอบรมสัมมนากฎหมายอะไรได้หมด นะครับนะกฎหมายชาวบ้านกฎหมาย สินเชื่อกฎหมายทวงหนี้ กฎหมายเรื่องการสืบทรัพย์บังคับคดีกฎหมายเรื่องการแจ้งความร้องทุกข์กฎหมายทุจริต นะครับ นะครับมาเชิญไปสอนได้นะครับ นะฟังรายการแล้วชอบก็ส่งไวน์มาให้ได้ นะครับหรือใครจะมากินกาแฟก็นะที่กับผมก็เป็นมีสำนักงานมีร้านกาแฟก็มากินกาแฟทนายคลายทุกข์ อยู่ที่รามอินทรา 52/1 ซอยสินแพทย์ นะครับมาเลยครับเลขที่194หาง่ายครับร้านกาแฟทนายคลายทุกข์ปักหมุดมาเลย นั่งกินกาแฟซื้อกระเป๋ามีกระเป๋าก็จงกระจูดแล้วก็มีมาที่ระลึกเสื้อทนายคลายทุกข์ก็มี นะครับขอถามกฎหมายเรื่องป้องกันตัวถ้าเราออกไปข้างนอกมีความเป็นมวยมาหาเรื่องชกต่อยนะครับเราออกไปนอกบ้าน นะครับเราจะไปอยู่มีคนก็มายืนด่าหน้าบ้านออกไปนอกบ้านแล้วไปชกกับเขาไม่ได้เขาเรียกว่าสมัครใจวิวาท นะครับยกเว้นว่าถ้าอยู่ข้างนอกแล้วมีคนจะฆ่าเราเราไปชกเขาไม่เป็นไร ด่านะครับ นะหนูไปสั่งงานบริษัทหนึ่ง จดเอกสารว่าทำงานให้ครบ1 ปีถ้าหนูลาออก มีความผิดไหมออกก็แล้วแต่ลาออกได้การลาออกมันมีหลายเหตุผลไม่มีความผิดหรอกอยากออกก็ออกครับ นะครับ นะครับ นะครับสบายสบายนะครับ มีคนชอบถามผมกับคดีสนธิเป็นไงสนธิก็สุดซอยกับเดชาเดชาก็สุดซอยสุดซอยกับสนธิ ผมไม่เคยกลัวในสนธิอะไรเลยนะครับไม่เคยจะไปกราบเกิบตีนกราบอะไรต่างๆนะ ไม่มีฮะสบายนะผมกับสนธิมีคนชอบถามนะพี่เดก็ไม่เคยกลัวสนธิ นะครับนะเขาฟ้องก็ฟ้องมาก็ฟ้องกลับ ไม่มีใครกลัวใครนะครับและกลุ่มคนดูแม่งก็คนละกลุ่ม คนชอบสนธิก็แบบหนึ่งคนชอบเดชาก็แบบ นะก็ไม่ต้องมาเสือกกันพูดง่ายต่างคนต่างอยู่กันไป ข่าวชูวิทย์เป็นไงชูวิทย์ก็สบายดีเขาไปเปลี่ยนตับที่เมืองจีน ก็ภาวนาให้หายป่วยนะคนเรานี่แม่งมะเร็งแดกนี่ก็จบแล้วชีวิตมันแบบ ทหารไทยกับทหารกัมพูชา จะชกกันไหมไม่หรอกครับไม่มีอะไรแล้วครับผมเชื่อเดี๋ยวนี้ไม่มีสงครามหรอก นะครับไม่มีสงครามไม่มีใครเขาอยากรบกันหรอก นะครับไม่ว่าเขมรกับไทยพม่าเมื่อไม่มีใครเขาอยากรบกันหรอกครับเชื่อผมนี่เดี๋ยวมันก็เจรจากันได้ นะครับนะ สะพานพระรามสองเป็นไงก็ชิบหายก็แค่นั้นเนี่ย นะครับ มีแต่คนว่าทนายเดย์ก็ช่างแม่มันเอง ด่าไปด่ามาระวังแม่งจะด่าพ่อมันเอง อย่าไปสนใจมันเสียเวลา อย่าไปพูดถึงมันสสไอซ์เก่งมากอันนี้เรื่องจริงครับ น้องไอซ์เป็นคนเก่งอายุอย่างน้อยไม่ประมาณ30มั้ง ก็เป็นคนเก่ง เนี่ยเขาเล่นเรื่องประกันสังคมนี่แม่งได้คะแนนเต็มๆเลย ถือว่าเป็นสสที่อายุน้อยสมัยแรกเลยไหมเก่งไอซ์เก่ง เล่นประเด็นประกันสังคมนี่ดังเลย เรียกร้องสิทธิ์ให้ผู้ประกันตนนี่สุดๆเลยไอ้นี่แม่งสุดๆนะจะเรียกว่าเป็นสสแห่งปีก็ได้เหมือนกับรังสิมันต์โรมนี่แม่งก็เล่นเรื่อง อะไรนี่มิจฉาชีพ ถ้าไม่ด่ารัฐบาลแม่งก็ไม่ทำหาเลยนะ ไม่ตัดไฟไม่ตัดน้ำไม่ตัดอะไรนะ เพราะว่าฝ่ายค้านแม่งกดดันด่าจนชิบหายเลย นะครับถ้าไม่ด่ารัฐบาลก็ไม่ทำหอกทำดาบเลย นะครับ มีอะไรบ้างครับ จุกรูจุกรูครับ